การกลับมาคิดถึงการพึ่งตนเอง การใช้ชีวิตแบบพอเพียง เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมเห็นชัดมาก ในวันนี้หลายๆ คนที่ออกมาใช้ชีวิตอย่างนี้ คนเหล่านี้ไม่รู้สึกกระเทือนกับโควิด-19 เพราะเรามีรากฐานที่มั่นคง การสร้างรากฐานที่มั่นคงเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสูงสุดในชีวิตของคนแต่ละคน การที่เติบโตโดยไม่มีฐานเนี่ยโอกาสล้มมีสูงมาก ฐานจะต้องแข็งแรงมั่นคง ฐานของเราก็คือดิน น้ำ พืช สัตว์ และก็คน นี่คือฐาน มีอยู่มีกิน มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีน้ำที่สะอาดสะอ้าน มีพืชพันธุ์ธัญญาหารหลากหลายให้กิน